สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น องค์พระสังกัจจายน์นะครับ วัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย วัดธาตุก็คือวัดสิริมหาสังกัจจายน์นะครับ ตรงนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2537 นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู พร้อม กล่องสภาพเดิมเลยนะครับ เป็นกล่องเดิมนะครับ สวยมากนะครับ ดูด้านหน้าจะเขียนว่า พระสังฆจาย นะครับ ทางด้านข้างก็จะเขียนเป็น วัดธาตุ นะครับอำเภอเมือง จังหวัดหนองคายนะครับ ฐานล่างนะครับ เดิมๆ มีไว้บูชานะครับ เรียกทรัพย์เรียกโชค สนใจทักทายกันมานะครับ พร้อมสภาพกล่องเดิมๆเลยนะครับผม